ครับวันนี้มาแนะนำวิธีจับงานให้มันเบารถ ไถ ง่ายๆหน่อยไม่ เพราะว่า เราต้องดูก่อนนะครับอันดับแรก ว่าที่เลยฝั่งไหนมันสูงฝั่งไหนต่ำ ก็คือที่ฝั่งนี้นะครับ สูงแล้วก็ต่ำต่ำต่ำลงมา ตรงนี้คือจุดที่ต่ำที่สุด นะครับ ตรงนี้ผมจับงานในรอยแรกอันนี้รอยผมวิ่งมานะ นี่รอยผมวิ่งมา1รอย2รอยแล้วก็3รอยเป็นผาด2ผมวิ่งมาแล้วก็ ที่เป็นสี่เหลี่ยมครับผมก็ย้ายไป ผมวิ่งมารอยหนึ่งผมก็ย้ายไปจับงานฝั่งนู้น ก็จับเหมือนกันครับฝั่งนู้นก็ ใกล้ๆแดนใกล้ๆแดนมันจะสูง เข้ามามันจะต่ำเราก็หาจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ หาจุดที่ต่ำที่สุด แล้วก็ เริ่มกลับไปรอยนั้นเลย ก็ไปทางนู้น2รอบ ผมเริ่มจากฝั่งนู้นนะ แล้วก็มาฝั่งนี้เป็นรอบที่3รอยที่3เนี่ยอันนี้คือรอยที่3ของผม แล้วคราวนี้ก็ เราก็เริ่มวิ่งกลับ เริ่ม สาดเข้า อันนี้ผมเริ่มสาดเข้าแล้วนะผ่าน2จะเริ่มทำเป็น1งานหนึ่งงาน นะครับ1ไส้งานอันนี้จะเป็นไส้งานแบบหมกเข้าหากัน ก็คือ ถ้าวิ่ง3รอยแล้วอ่ะมันจะดีตรงที่ ดินเรามันจะสาดไป ดินเราจะสาดไปไม่ไปหมกรอยที่เราเคยวิ่งมาก่อนนะครับถ้าเราวิ่ง ไถไปแล้วเราวิ่งไถกลับเลยมันก็จะไปหมกรอยที่เราวิ่งไปก่อนผมถึงได้ไปจับงานฝั่งนู้นอีก1งานนะครับ พอวิ่ง ครบ2รอบแล้วรอบ3ก็เข้า งานนี้แล้วก็มาวิ่งกลับพอวิ่งกลับก็ดูล้อขวาเลยครับดูล้อขวาให้อยู่ แค่พ้นขี้ไถนะครับ ล้อขวาก็วิ่งเลนนี้นะครับให้พ้นขี้ไถเพราะว่า ตอนเราวิ่งกลับมาเนี้ยมัน ดินมันอูดครับ ดินมันเป็น ตออ้อยมันไม่แตกมันจะอูดผ่านมันจะไม่ไถไม่ค่อยเข้า ก็เลยไถเป็นตีเป็นรอยเก่าไป แล้วก็เดี๋ยวรอยต่อไปค่อย มันจะเริ่มเข้าอันนี้มันก็จะไม่เหลือเอ็นครับ เนี่ยครับ ก็คือพยาย จับงานให้รถ เอียงขวาไว้ครับเวลาวิ่งมาทางนู้นรถมันเอียงขวาไหมครับ พอรถเอียงขวามันจะเข้าน้อยมันจะไม่ค่อยเป๋ มันก็จะไถเบารถแต่ถ้าเกิด เราเริ่มไถตั้งแต่ข้างนอกเลยสาดออกแล้วก็ไถไล่ออกมาคือรถมันจะ เอียงซ้ายรถเอียงซ้ายมันจะกินเยอะแล้วมันจะเป๋ง่าย มันก็ จะไม่เข้าดีเท่ารถเอียงขวา แต่ถ้าเกิดพื้นที่เท่ากันก็จับยังไงก็ได้ครับ อันนี้คือ เวลาเจอพื้นที่มันเอียงอันนี้จริงๆแล้วเอียงเยอะนะครับในกล้องมันน้อยแต่ว่า ก่อน จากแดนมาครับสูงขึ้นไปเรื่อยเลยครับ เริ่ม สูงขึ้นไปเรื่อยเลย ก็ แล้วแต่ เทคนิคใครเทคนิคมันครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชม